สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสุกัญญาอาสากิจนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการคูณเศษส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จากที่ครูให้ใบงานและใบความรู้นักเรียนไป เราจะมาทำการคูณเศษส่วนไปพร้อมกันนะคะ การคูณเศษส่วน หลักการคูณเศษส่วนมีดังนี้ ข้อที่ 1 การคูณจำนวนนับกับเศษส่วน ให้นำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนคงเดิม เราจะมาดูตัวอย่างข้อที่ 1 8 คูณเศษ3ส่วน4 8 เป็นจำนวนนับ 3 คือตัวเศษ เอาจำนวนนับคูณตัวเศษก็คือ8คูณ3ส่วนคงเดิมคือ4 8คูณ3เท่ากับ24ส่วนคงเดิมคือ4แต่มันยังเป็นเศษเกินอยู่ เราจะทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาตัวมาหารคือ ครูจะเอาเลข4มาหารทั้งเศษและส่วน เรามาหารกันเลย24หารด้วย4 4หาร2ได้ไหม ไม่ได้เติม0 4คูณอะไรได้24 4 6เป็น24ลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้น24หาร4มีค่าเท่ากับ6 4หาร4มีค่าเท่ากับ1คำตอบคือเศษ6ส่วน1ถ้าส่วนเป็น1ก็จะตอบ6ข้อนี้คำตอบคือ6ตัวอย่างข้อที่2 15คูณเศษ5ส่วน6 15คือจำนวนนับเอาไปคูณกับตัวเศษ15คูณ5ตัวส่วนคงเดิมคือ6เอา15คูณ5 5คูณ5เป็น25ใส่5ทด2 5คูณ1เป็น5ตัวทด2เป็น7เพราะฉะนั้น15คูณ5ได้75ส่วนคงเดิมคือ6แต่นักเรียนสังเกตว่ามันยังเป็นอะไรคะเศษเกินเราจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาตัวมาหารทั้งเศษและส่วน75หาร3 75หาร3เรามาตั้งหารกันเลย75หารด้วย3 3คูณอะไรได้7 3คูณ2เป็น6 7ลบ6เหลือ1ดึง5ลงมา3คูณเท่าไหร่ได้15 3 5เป็น15ลบกันแล้วเหลือ0 75หาร3ได้25 6หาร3ได้2แต่มันยังเป็นเศษอะไรอยู่เศษเกินอยู่เราจะทำให้มันเป็นจำนวนคะ เอา25หารด้วย2 2คูณอะไรได้2 2 1เป็น2ลบกันแล้วเหลือ0ดึง5ลงมา2คูณอะไรได้5 2 2เป็น4ลบกันแล้วเหลือเศษ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ12เศษ1ส่วน2มาดูตัวอย่างต่อไป การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับเราก็จะทำเหมือนเดิมเราจะเอาจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษตัวส่วนคงเดิม หรือให้นำตัวส่วนไปหาจำนวนนับก่อนแล้วจึงมาคูณกับตัวเศษมาดูตัวอย่างข้อที่1เศษ2ส่วน3คูณ15เอาจำนวนเอาตัวเศษไปคูณกับจำนวนนับ2คูณ15จะได้เท่ากับ30ตัวส่วนคงเดิมคือ3แต่มันยังเป็นเศษอะไรอยู่ เศษเกินอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาตัวมาหารทั้งเศษและส่วน30หารกับ3 3คูณอะไรได้3 3 1เป็น3ลบกันแล้วเหลือ0 3หาร0ไม่ได้เติม0เพราะฉะนั้น30หาร3เท่ากับ10 3หาร3เท่ากับ1ตอบเศษ10ส่วน1ถ้าส่วนเป็น1เราจะตอบ10ข้อนี้ตอบ10ตัวอย่างข้อต่อไป เศษ5ส่วน6คูณ42เอาตัวเศษคูณจำนวนนับก็คือ5คูณ42แต่นักเรียนสังเกตว่า ตัวส่วนคือ6ตัวเศษคือ42มันสามารถ หารลงตัว เอา6ตัดทอนก็คือ6คูณอะไรแล้วได้6 6 1เป็น6 6คูณอะไรได้72 6คูณ7ได้42เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ5คูณ7 5 7ได้35ข้อนี้ตอบ35ตัวอย่างข้อต่อไป การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน มีวิธีการหาดังนี้ ให้นำตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนเรามาดูตัวอย่างข้อที่ เศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน2เราจะเอาตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน1คูณ1เท่ากับ1 3คูณ2เท่ากับ6มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วข้อนี้เลยตอบเศษ1ส่วน6ตัวอย่างข้อที่2เศษ3ส่วน4คูณเศษ4ส่วน5ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน3คูณ4เป็น12 4คูณ5เป็น20แต่ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็จะหาตัวมาหารทั้งเศษและส่วนโดยครูจะเอา4มาหาร4คูณอะไรได้12 4คูณ3เป็น12 4คูณอะไรได้20 4คูณ5เป็น20เพราะฉะนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วตอบเศษ3ส่วน5จากตัวอย่างที่ครูสอนไปเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนสำหรับวันนี้ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ